สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ จี จี เอส ซี วันนี้มาเล่นเกม Lost Saga ทำตามคำขอที่เรียกร้องเอาไว้ มีคนขอร้องมา
ครับผม
อยู่กับนายโซโซเซอร์เอ้ยโซเซอร์ กับน้องเขานะครับ เลือกเอาตัวนี้ไปลงดีกว่า แรกเลย อ้าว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  มาเป็นมวย อันนี้ตัวนี้อนุรักษ์คนไทยมวย
หาละ
ใครใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ ขออภัยช่วงนี้ไม่สบาย
อุ้ยอุ้ย เอ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยเอื่อย
เอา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 ขิง จะแพ้
เย่ <laughs> สู้กับมิกแล้ว
อ้าว
ไปตัวใหม่เลยแล้วกัน
มา เอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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  ทำไม skill ชาร์จนานยังว่าเล่นกับบอทชาร์จชาร์จโคตรเร็วเลย
สไตรเกอร์ สกาดิ อืม
เออเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห skill อย่างเทพ เรา skill นั้นออกไปแล้ว
บอกแล้ว
skill skill เทพเราอะ
อ๋อ
เราใส่เกราะมาแล้วมันก็หายไปเลย
เออเชียร์เลย
เออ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  เจ้าเออ โอ้ยโอ้ย
เกือบโดน combo แล้ว
combo ไม่มีหรอกตัวเนี้ย
โอ้ยมิกมันต่อยแรงมาก
โอ้ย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  โอ้ยยังหลบ
เกือบแล้วเฮ้ยโซ่มันมันแขวนโซ่ไว้ตรงเอว
โอ้ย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 อ่า โอ้ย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  เบาๆก็ได้ โอ้โห
เอ้ยโอ้โหโดนแล้ว
แช่
เฮ้ย แก้ skill อุ้ยน้ำแข็งติดอยู่
อ้า เพกละ
<laughs> พี่ชนะสิ <laughs>
<laughs>
มาละสู้กับไอ้ขิงก็
เชียร์เด็กดีกว่าเชียร์เด็ก
เชียร์ขิงเลยเอาเลย
เดี๋ยวเราขิงตัวนี้
อุ้ยโอ้โหแพ้ว่ะถ้าเล่นกับตัวนี้
ดูนี่มีตัวไหนเอามาให้ลองได้มั่ง ก็มีแค่ตัวนี้ที่เล่นเป็น โอ้ใช้ท่าสลับวิญญาณไม่ได้ว่ะ
ไงถ้าสลับวิญญาณหมายความว่าไงวะ
สลับร่างไง
อ๋อ
สลับตำแหน่งกัน
อุ้ยลวง แพ้ขิงซะมั้งเนี่ย
ไม่ได้กี่นาทีแล้ววะ
โอ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง อุ้ยโอ้โหโดนเลย เฮ้ยโอ้โหโดนเลยเกือบแล้ว
เฮ้ย อยู่กาลิน่าก็ขยายเต็มหน้าจอเลย สามารถ add Garena ผมมาได้นะครับโดยการพิมพ์เดี๋ยวจะให้ชื่อ Garena ไว้ถ้าใครอยาก add มาก็ add แต่อย่าเกลียนก็พอ
ขอละขอละขอชนะเหอะ
เอ้ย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 เอาว่ะ เดี๋ยวดูก่อนเอาตัวไหนสู้แน็กเมย์
ตัวอะไรก็ได้เราแพ้หมดแหละตัวที่เอมิกเลือกมา
อ้าวเลือกไม่ทัน เอาตัวน้ำแข็งมา
กาดีนั่นแหละ งั้นเราใช้ตัว normal ก็ได้ อ่อนให้
โอ้ย อันนี้มันใช้อะไรซื้อเนี่ย
เนี่ยตัวเราอะ
อ่า
โซดิ
เอ้ย ไม่อยากกินแอปเปิ้ลเดี๋ยวเพิ่งเอามาให้ โอ้โห
ไม่เอาแอปเปิลก็เอาปืนพกไป
แม่ไม่ไม่กินกระสุน เราไม่ได้รับประทานกระสุนเป็นอาหาร
มีดก็ได้ ตะกั่วเอาตะกั่วไปอุ้ย
skill ชาร์จโคตรไอ้นี่เลยรอโคตรช้าเลยสงสัยคงจะตายก่อน เอ้ย
อือฮึ
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย เปล่าไม่ทันเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย เอ้ย อุ้ย เกือบตาย เฮ้ย เดี๋ยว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 
อุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหตาย
นี่ไง จุก จุก
เฮ้ยตายตายแพ้แน่ โดนแต่ skill โดนแต่ skill อุ้ย
<laughs> โดนเทแข่ง
โอ้โหแพ้ว่ะ
เราเนี่ยจะแพ้
อย่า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 ใช้ skill ก่อน เออ
<laughs> แพ้ละ
เกือบเกือบเราเกือบแพ้เลย
เดี๋ยวคลิปหน้าทำสอนลง Minecraft Thailand ดีกว่า จะเล่นป่ะแน็ก
ฮะ
Minecraft Thailand
โอเคเดี๋ยวเล่นด้วยเอออุ้ยไอ้ขิงมันใช้ตัวอะไรวะเนี่ย
ออนไลน์อ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่เราเปลี่ยนก่อน นั่นแหละตัวที่เจ็ด เฮ้ยตัวเมื่อกี้ไม่เล่นดีกว่าเฮ้ยติดใจว่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ติดใจทำ damage ได้ดี
สกาดีอะตัวอะไรวะ
แข่งมันไลน์มาวะ <coughs> ไม่มีเพลงเปิดให้ประกอบ โปรแกรมตัดต่อมันไปแล้ว
<laughs>
หรือจะเปิดดี
โอ้ยเป็นหวัด อุ้ย
อย่าว่าแต่เอ็งเลยเป็นหวัดอ่ะเราก็เป็น แต่ต่อไปต้องชนะไอ้แน็ก
เอาเลย ให้ขิงค่าดีกว่าอยากเปลี่ยนตัว เปลี่ยนไม่ได้สักที
มันอัดมากี่นาทีแล้ววะ อัดได้ไม่เกินสิบนาทีโปรแกรมอันนี้โปรแกรมไม่ใช่ของแท้
โอเค อุ้ยเกือบตายขิงแต่ยังไงก็ตายอยู่ดี
อ่าต่อไป ต่อไปต้องชนะให้ได้ เนี่ยตัวที่เลือกมาเนี่ย
เคียว อะไรสักอย่างจำได้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เล่นไม่ดูอะไรกันเลยเฮ้ย เย้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ใจเย็น เออ
ชื่อ
เอ้ย สนุกขี้มด เป็นเทพเจ้าสายฟ้าทองหรือไงล่ะเนี่ยโหเสกสายฟ้าอย่างเดียวเลย
พุ่งสายฟ้าพ่นสายฟ้า
โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ยเขียวเขียว เขียว
โอ้ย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 
ช็อต
เอ้ย